เอาละค่ะต้อนรับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่งานเก้าเส้นทางเก้าตำนานมรดกวัฒนธรรมท่องเที่ยววิถีไทยนะคะ งานนี้จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยค่ะ แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยอีกแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ได้ยืดเส้นยืดสายกับศิลปินของเราไปแล้วนะคะ วันนี้รอบนี้ต้องลุ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นรอบสุดท้ายของวันนี้แล้วแจกอีก
ใช่แล้ว
สอง รางวัล สอง เส้นสำหรับสร้อยคอทองคำค่ะ
ครับ แล้วก็สำหรับกติกาในการลุ้นรับรางวัลนะครับ ก็ง่ายๆเลยเพียงแค่ท่านผู้ชมนะครับ ซื้อสินค้าครบทุก สามร้อย บาท รับ หนึ่ง สิทธิ์นะครับในการลุ้นรับรางวัลนะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ลงทะเบียนล่วงหน้ารับ หนึ่ง สิทธิ์เช่นกันนะครับในการลุ้นรับรางวัลนะครับ โดยที่เราจะมีทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยแรนดอมจับรางวัลผู้โชคดีนะครับสำหรับรอบนี้เป็นรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นนั่นเองนะฮะ เราจะมีการจับแจกรางวัล สอง รางวัลครับผม
ใช่แล้วนะคะเอาละค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะสำหรับรอบนี้หาผู้โชคดีสองท่านนะคะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มแรนดอมแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นผู้โชคดี จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปหานะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับโทรศัพท์เอาไว้ด้วยนะคะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วสองรางวัลจะเป็นของใคร ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แรนดอมเลยค่ะ เอาละค่ะ ได้มาแล้วค่ะสองผู้โชคดีของเราในรอบนี้นะคะ
ว้าว
มาแล้วโหยินดีด้วยมากๆเลยจริงๆนะคะ
โอ้โห ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับคุณปุ้ยแล้วก็คุณต้นกล้าด้วยนะฮะ
เดี๋ยว ไม่ใช่
<laughs> เราเรามีสิทธิ์ได้รับรางวัลไหมคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ละเราไปเราไปซื้อออนไลน์ได้แต่ว่าก็สงวนสิทธิ์นะคะ
ไม่ได้เลย อ๋อ
ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านละกันนะคะสำหรับรางวัลพิเศษของเราสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ซึ่งต้องบอกว่ากรมการพัฒนาชุมชนนะคะ
ครับผม
ก็แจกกันทุกๆวันนะคะ วันละสามรางวัลนะคะ รอติดตามกันได้ วันนี้ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ครับผม
นะคะเดี๋ยวไปรอลุ้นกันในวันถัดไปได้เลยนะคะ จนถึง สิบเก้า กันยายน แล้วก็ยังมีรางวัลใหญ่รออยู่ด้วยนะ
ใช่แล้วนะครับ สำหรับวันสุดท้ายของการจัดงานนะครับ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ
ค่ะ
เราจะมีการจับแจกรางวัลนะครับ ทองคำหนัก หนึ่ง บาท เอ่อ ทั้งหมด สาม รางวัลให้สำหรับผู้โชคดีนะครับ
อ่านะคะก็ถือว่าเป็นรางวัลพิเศษรอบสุดท้ายก่อนที่จะปิดงานกันไปนะคะสำหรับงานในครั้งนี้ยังไงก็รอติดตามกันทุกวันนะคะ อยู่ที่นี่เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เวอร์ชวล โอท็อปทัวร์ ดอท คอม นะคะ มาเที่ยวกันได้ทุกวันมาช็อปกันได้ทุกวันนะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้เราสองคนก็คงต้องไปช็อปต่อ เดี๋ยวไปเซลฟี่กันต่อ แล้วไปเจอกันในงานนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ